จะได้อะไรลิ้นไม่เจ็บแน่ๆเป็นไอเดียนะคะทุกคนแน่เป็นของคู่กันเลยนะคะลองใช้ด้วยนี่นะคะเป็นตุ๊กตาด้านหน้าของเราไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเห็นการตั้งกำลังนี้นะคะเป็นที่เข้าคู่กันได้ดีทีเดียวเลยนะคะจะตื่นเต้นเลยค่ะที่จะมาแถมให้เลยนะคะตัวน้ำน้ำร้อนที่เป็นงานแบบระดับตัว